สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ ต้าจีนโดยนายหงอู่ สัมผัสประวัติศาสตร์จีนผ่านลีลาภาษาปัจจุบัน หลานหลิงหวังขุนพลสุดหล่อผู้ติดทำเนียบบุรุษรูปงาม หนึ่งในสี่ของจีน ในประวัติศาสตร์จีนครับนอกจากจะมีสี่ยอดหญิงงามนามกระฉ่อนแล้ว ก็ยังมีการจัดอันดับชายงามไว้ด้วยเป็นสี่ชายงาม ได้แก่ พานอัน ซ่งอี้ หลานหลิงหวัง และเว่ยเจีย พวกเขาและพวกเธอเหล่านี้ครับ ล้วนเกิดมามีรูปโฉมงดงามจนผู้คนที่พบเห็นต่างตะลึงพึงเพลิดปรารถนาได้มาครอบครอง จนมโนว่าเป็นสามีแห่งชาติหรือภรรยาแห่งชาติ แต่อนิจจาครับ พวกเขาและพวกเธอที่ได้รับการโจทย์ขานว่าเป็นคนหล่อคนสวยแห่งยุคไม่มีผู้ใดเทียบเทียมได้นี้ กับมีชะตากรรมชีวิตสุดเศร้าราวคนมีกรรม จุดจบของแต่ละคนล้วนไม่สวยงามสถาพรตามที่ควรจะเป็น ดังตัวอย่างที่ผมหยิบมาเล่าแบ่งปันให้ทุกท่านในวันนี้ หลานหลิงหวัง ขุนพลสุดหล่อแห่งยุคราชวงศ์เหนือใต้ ก่อนอื่นครับผมขอพูดถึงราชวงศ์เหนือใต้พอให้ท่านเข้าใจห้วงประวัติศาสตร์ของยุคนี้ ราชวงศ์เหนือใต้ครับเริ่มขึ้นเมื่อหลิวอี้ ขุนพลแห่งราชวงศ์จิ้นตะวันตก ปลดจิ้นกงตี้ออกจากราชบัลลังก์ และสถาปนาราชวงศ์ตั้งตนเป็นพระเจ้าแผ่นดินองค์ใหม่ ถึงแม้จะได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินแล้วครับ ก็ยังรู้สึกนั่งบัลลังก์ไม่อุ่นก้น เพื่อความสบายใจ หลิวอี้จึงส่งสุราพิษให้อดีตฮ่องเต้จิ้นกงตี้เป็นของสมนาคุณ ณ เวลานั้นครับ ภาคเหนือของจีนมีราชวงศ์เว่ยเหนือของพวกเซียนเปยปกครองอยู่ก่อนแล้ว ตั้งแต่ปีคศสามแปดหก ยุคราชวงศ์เหนือใต้ตามประวัติศาสตร์อยู่ในช่วงคศสี่สองศูนย์ถึงห้าแปดเก้า รวมเวลาประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ปีมีราชวงศ์หมุนเวียนผลัดเปลี่ยนถึงสิบราชวงศ์ฆ่าฟันแย่งชิงกันสนุกสนาน เปลี่ยนฮ่องเต้กันเป็นว่าเล่น นับว่าประเทศจีนครับ ตั้งแต่สิ้นราชวงศ์ฮั่นก็ต้องเผชิญกับความวุ่นวายไม่หยุดหย่อน จนกลับมาเป็นแผ่นดินเดียวกันอีกครั้ง ในยุคราชวงศ์สุย และรุ่งเรืองเฟื่องฟูในราชวงศ์ถัง ส่วนพ่อสุดหล่อของเราหลานหลิงหวัง เป็นขุนพลในราชวงศ์ฉีเหนือราชวงศ์ฉีเหนือล้มราชวงศ์เว่ยตะวันออกและครองอำนาจอยู่ทางภาคเหนือในช่วงคศห้าห้าศูนย์ถึงห้าเจ็ดเจ็ด รวมเวลา ยี่สิบเจ็ด ปี ในระยะเวลา ยี่สิบเจ็ด ปีนี้ครับ มีฮ่องเต้ถึง หก องค์ เฉลี่ยเปลี่ยนฮ่องเต้ทุก สี่จุดห้า ปี ดังนั้นจึงไม่แปลกครับที่พ่อสุดหล่อหลานหลิงหวังของเราจะมีชะตากรรมรันทดไม่สดใส หรืออาจจะเรียกว่าสามารถเรียกน้ำตาคะแนนความสงสารจากสาวๆแฟนคลับหลานหลิงหวังทั่วแผ่นดิน เรามาทำความรู้จักกับชายงามหลานหลิงหวังกันครับ หลานหลิงหวังหรือเกาฉางกง เป็นเชื้อพระวงศ์ราชวงศ์ฉีเหนือชื่อเดิมว่าเกาซูหรือเกาเซี่ยวกวาน เกิดเมื่อปีคศห้าสี่หนึ่ง เป็นลูกคนที่สี่ของเกาเฉิง เกาเฉิงผู้เป็นพ่อคือลูกชายของเกาฮวน เจ้าพ่อผู้ทรงอิทธิพลแห่งภาคพื้นตะวันออกของดินแดนเว่ยเหนือ จนสามารถแต่งตั้งและปลดฮ่องเต้ของเว่ยได้แต่ยังไม่ทันได้ตั้งตัวเป็นฮ่องเต้ก็ไปเมืองผีซะก่อน บุตรชายเกาเฉิง พ่อของหลานหลิงหวัง และเกาหยาง จึงเดินตามรอยของพ่อ ถากถางเส้นทางสร้างบัลลังก์ ต่อมาเกาหยางจึงได้ตั้งตนเป็นเหวินเสียนตี้แห่งราชวงศ์ฉีเหนือ หลานหลิงหวัง หวังคำนี้ครับก็คืออ๋อง เทียบกับตำแหน่งแบบไทยๆก็คือกษัตริย์หลานหลิงหวังก็คือกษัตริย์แห่งหลานหลิง หลานหลิงหวังไม่ได้มีดีแค่หน้าตารูปหล่อสาวกรี๊ด แต่สิ่งที่จารึกไว้ในประวัติศาสตร์คือความสามารถในการรบการทหาร ในสงครามระหว่างฉีเหนือกับโจเหนือเมื่อคศห้าหกสี่ ตรงกับราชการอู่เฉิงตี้ทัพโจเหนือ หนึ่งแสนนายบุกแผ่นดินฉีเหนือปิดล้อมเมืองจินหยง ใกล้ๆเมืองลั่วหยางในปัจจุบันครับ ซึ่งจินหยงเป็นเมืองสำคัญของฉีเหนือ หลานหลิงหวังกับทหารม้าชุดสีแดงหุ้มเกราะห้าร้อยนาย ตะลุยช่วยจินหยงที่กำลังถูกปิดล้อม พอมาถึงเมืองผู้คนในเมืองต่างแตกตื่น เพราะไม่แน่ใจว่าเป็นมิตรหรือศัตรู พ่อหนุ่มรูปหล่อของเราจึงต้องถอดหน้ากากออกมาเผยให้เห็นใบหน้าหล่อเหลาสมคำล่ำลือล้านเปอร์เซ็นต์ หลานหลิงหวังตัวจริงแน่นอน ทหารและผู้คนในเมืองที่กำลังอกสั่นขวัญแขวนเพราะทัพโจ พอได้เห็นใบหน้าหล่อเหลาราวฟ้าประทานของแม่ทัพหลานหลิงหวังก็กระชุ่มกระชวยเต็มเปี่ยมไปด้วยขวัญกำลังใจ พร้อมประจันหน้าขับไล่ทัพโจกลับบ้านโดยทันทีในการสู้ศึกครั้งนี้ หลานหลิงหวังยังได้แสดงฝีไม้ลายมือไล่ตีศัตรูหนีตายหางจุกตูดที่เขามั่งซานถึง ห้าสิบ กิโลเมตร ชัยชนะในการรบลาวเทพยดาครั้งนี้ หลานหลิงหวังจึงฟีเวอร์ไปทั่วแผ่นดินจนถึงขั้นมีคนแต่งเพลงให้ว่ากษัตริย์หลานหลิงในสมรภูมิรบเป็นเกียรติประวัติและการันตีผลงานของหลานหลิงหวังพ่อรูปหล่อ เมื่อประสบความสำเร็จได้ชัยชนะในการรบครั้งยิ่งใหญ่ อู่เฉิงตี้ฮ่องเต้จึงตอบแทนหลานหลิงหวังหลานรักตามประสาฮ่องเต้บ้ากาม โดยการประทานนางสนมให้ยี่สิบคน แต่เกาฉางกงหลานหลิงหวังไม่ได้ตัณหาบ้ากามจึงรับไว้เพียงหนึ่งคนเพื่อไม่ให้เสียน้ำใจ และได้รับตำแหน่งเป็นเสนาบดีในราชสำนักฉีเหนือ หลานหลิงหวังมีผลงานการรบอีกครั้งในปีคศห้าเจ็ดหนึ่ง ต้วนเส้าแม่ทัพใหญ่อีกคนหนึ่งของฉีเหนือปิดล้อมเมืองติ้งหยาง แต่ต้วนเส้าล้มป่วยจึงบอกให้หลานหลิงหวังไปปิดล้อมทางหนีทางตะวันออกเฉียงใต้ของเมือง โดยหลานหลิงหวังได้ใช้ทหารซุ่มโจมตีฝีมือดีเยี่ยมในการดักทางหนีของศัตรู ในที่สุดทัพโจซึ่งถูกปิดล้อมในเมืองก็เสบียงหมด จึงต้องวางแผนออกจากเมืองหนีความอดอยาก แต่ไปไม่รอดเพราะถูกทหารของหลานหลิงหวัง ซุ่มโจมตีอย่างหนักหน่วง ตามบันทึกประวัติศาสตร์ครับ บอกว่าหลานหลิงหวังเป็นผู้ที่มีน้ำใจและใส่ใจต่อเหล่าทหาร แม้แต่ผลแตงหนึ่งลูกก็แบ่งกันกินกับเหล่าทหาร อีกทั้งยังทำงานอย่างขยันขันแข็งนับว่าไม่ได้หน้าตาดีเพียงอย่างเดียว แต่สมองและนิสัยยังดีสมกับหน้าตา หลานหลิงหวังถูกเพ่งเล็งจากเบื้องสูงที่ขี้อิจฉาตาร้อนนอนเสวยสุขฟุ้งเฟ้อ ความนิยมชมชอบหลานหลิงหวังในหมู่ประชาชนทาบทับรัศมีพระเจ้าแผ่นดิน หลานหลิงหวังจึงจงใจทำตัวเป็นขุนนางฉ้อฉลทุจริต รับของขวัญของกำนันแปะเจี๊ยะ ค่าน้ำร้อนน้ำชาจากเหล่าข้าราชการที่หวังเจริญก้าวหน้าทางรัฐอย่างไม่ปฏิเสธ เพื่อทำลายภาพลักษณ์ผู้มีคุณูปการต่อชาติบ้านเมือง อีกทั้งยังแสร้งทำเป็นล้มหมอนนอนเสื่อเจ็บไข้ได้ป่วย เมื่อถูกเชิญให้ไปออกรบ แต่จนแล้วจนรอดก็ยังไม่สามารถขจัดความหวาดระแวงสงสัยของเจ้าเหนือหัวองค์ใหม่ เขายังถูกกาหัวสีแดงเถือก เป็นบุคคลอันตรายเป็นภัยต่อราชบัลลังก์ ครั้งหนึ่ง เกาเหวยฮ่อจู่ฮ่องเต้ตรัสว่ารู้สึกห่วงใยพี่ฉางกงมาก ไม่อยากให้ต้องออกรบทัพจับศึกอีกแล้ว เพราะถ้าพี่ฉางกงเป็นอะไรขึ้นมา น้องเหวยคงอยู่ไม่ได้ ขาดดิ้นสิ้นใจ ไม่มีหน้าไปพบบรรพบุรุษ ประชาชนต้องกลด่าน้องเป็นแน่ พี่คือสมบัติของชาติ อยากให้พี่อยู่เป็นสามีแห่งชาติไปอีกนานๆ เกาฉางกงหลานหลิงหวังได้ยินดังนั้นก็รู้สึกสะเทือนใจซาบซึ้งในความห่วงใยของน้องชายผู้เป็นพระเจ้าแผ่นดิน จึงลืมตัวตอบไปอย่างสนิทชิดเชื้อคิดว่าเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน บอกว่าที่ตนทำทั้งหมดก็เพื่อวงตระกูลเพื่อครอบครัวของเรา เกาเหวยโหจูซึ่งหน้าซื่อใจคดจิตใจคับแคบ ได้ยินดังนั้นก็เหมือนมีคนจิกหัวลากไปตบหน้า กลางสี่แยก ในใจก็พลันคิดถึงวันเลิกประหารหลานหลิงหวางทันที อู่ผิงปีที่สี่ คศห้าเจ็ดสาม เกาเหวยส่งทูตสวีจือฟ่านไปเยี่ยมเยียนหลานหลิงหวาง ทูตไม่ได้มามือเปล่าแต่พกขวดเหล้าขาวผสมยาพิษมาด้วย เกาฉางกงหลานหลิงหวางรับรู้ได้ทันทีทูตที่ส่งมาคือยมทูต พร้อมนำการตายของเขาไปรายงานเบื้องบน หลานหลิงหวางตัดพ้อน้ำตาคลอกับมเหสีของตนว่า ข้าจงรักภักดีทำเพื่อชาติบ้านเมืองขนาดนี้ เหตุใดฮ่องเต้ยังไม่ไว้วางใจและยังประทานเหล้าพิษมาให้ข้าอีก มเหสีสะอึกสะอื้นตอบว่า ท่านพี่ลองไปจับเข่าคุยกับฮ่องเต้ไปเปิดอกคุยกับเขา เขาคงจะเข้าใจท่านพี่และละเว้นชีวิต หลานหลิงหวางกล่าวอย่างจนใจหมดหนทางว่า ฮ่องเต้ไม่ยอมพบข้าหรอก และแล้วเพราะรูปหล่อของเราเกาฉางกง หลานหลิงหวางก็ลงเอยสิ้นลมหายใจด้วยสุราพิษในวัยเพียง สามสิบสาม ปี ส่วนเรื่องที่ควรสมน้ำหน้าก็คือ ต่อมาอีกสี่ปีราชวงศ์ฉีเหนือก็ล่มสลาย เพราะเกาเหวยได้ก่อกรรมทำเข็ญกับเหล่าแม่ทัพนายกองปกครองอย่างชั่วช้าใช้คนถ่อยฆ่าคนดี ทำเรื่องวิตถารบ้าบอคอแตกมากมาย นับเป็นฮ่องเต้สุดเลวทรามมากที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์จีน สุดท้ายสิ้นชาติขาดวงตายโดยโทษประหารในข้อหาก่อกบฏ ส่วนในเรื่องของรูปร่างหน้าตาอันหล่อเหลาสาวกรี๊ดจนเป็นลมล้มสลบของหลานหลิงหวางนั้น สันนิษฐานกันว่าครับน่าจะได้มาจากผู้เป็นแม่ ส่วนแม่ของหลานหลิงหวางเป็นใครนั้น คาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นชาวหู ชาวหูคือการเรียกรวมๆของกลุ่มคนเผ่านอกด่านครับ พ่อของหลานหลิงหวางเกาเฉิงมีลูกชายทั้งหมดหกคน มีเพียงแม่ของหลานหลิงหวางเท่านั้นที่ไม่มีบันทึกชื่อเสียงเรียงนาม ดังนั้นหลานหลิงหวางจึงเป็นลูกผสม และด้วยความเป็นลูกผสม จึงทำให้เกาฉางกงหลานหลิงหวางหล่อกว่าคนปกติ อีกทั้งยังมีลักษณะท่าทางอ่อนโยนอบอุ่นพ่อไมโครเวฟ ซึ่งความนุ่มนวลอ่อนโยนที่ทำให้ผู้คนฟินกระจายนี้มักหาได้จากคนที่เป็นเลือดผสม นอกจากนี้หลานหลิงหวางยังมีจิตใจแข็งแกร่ง น้ำเสียงนุ่มนวลชวนหลงไหล และเต็มเปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์และมันสมอง ส่วนเรื่องหลานหลิงหวางต้องใส่หน้ากากออกรบเพราะหน้าตาหล่อเหลาเกินไป ศัตรูจะไม่เกรงกลัวนั้น เรื่องนี้มีลักษณะเป็นตำนานและเป็นที่นิยมชมชอบและปรากฏอยู่ในสมัยราชวงศ์ถัง แต่ที่เชื่อถือได้ก็คือหลานหลิงหวางใส่หมวกออกรบ ซึ่งเป็นหมวกแบบทหารใส่เวลาออกรบ แต่สมัยราชวงศ์ฉีเหนือมีการเพิ่มเติมฟังก์ชันการใช้งานให้สามารถปิดหน้าได้ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับฟัง ถ้าคุณผู้ฟังคุณผู้ชมชอบประวัติศาสตร์จีนแบบนี้ครับ สามารถกดติดตามต้าจีนโดยนายหงอู่ทุกช่องทางเลยนะครับ ทั้ง YouTube เพจ Facebook ไอ จี Twitter Blockdit และ TikTok นายหงอู่ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังสามารถแชร์แลกเปลี่ยนความคิดได้ทุกช่องทางของต้าจีนเลยนะครับ มั่งคั่งเหลือเฟือสมบูรณ์พูนสุข ขอบพระคุณครับ